โดยกล่าวสบายดีเด้อพี่น้องบรรยากาศยามแรงๆ EP 2ต่อพี่น้องเฮ็ดเล้าไก่ให้แม่อุตมะต่อพี่น้องเฮ็ดท่าเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นยังบ่ทันมาแต่โรงพยาบาลดอกพี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดซอยกันก็พอไอเทลกับบ่าวพามีให้มันแล้ว บ่แล้วก็มุ่งแล้วแหละพี่น้องเอ้ยยังแต่ ล้อมตะนางเลยค่ะเอาผ้ากระจัดอ้อมใส่เลยพี่น้อง พากันเฮ็ดซอยกันไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้มันแล้ว บ่แล้วมื้อนี้กับมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยซอยกัน ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยบัดนี้
อ้อมตัวนี้นะ
แม่นอ้อมนางก่อน
ย่อไปซะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ย่อไปนอก
โอ้แม่นเลยเนาะไปได้ออกแบบ
พอไม่สิบ่แน่ว่าตีนกับบ่ตีน ใช้อันนั้นมันเดียวนะ
ผู้ย่อไปนอกผู้
จ้าจ้า
เอา
ว่าไปเลยกัน
โอ้ยโอ้ย
โอ้
เฮ้ยจะลงเสียงว่ากินนี่นะ
เสียง
ลง อย่ามาไก่แล้วอย่าซอยกับอย่าลิ้นน้ำเอื้อยท่าไว้นี่เริ่มเล่าไก่เด้ออัดคอไก่ลงมา
เล่าไก่น้อยเล่าไก่มา
นางลิ้นเลยเดลิ้นนี่
เล่าไก่นะ
รถซิโร่ลิ้นนะซิโร่
หยอกเล็กน้อยไปนำเลยพี่น้องเลย
กิ่งไปผู้กิ่งไหน
เต็งเกือบเต็งเกือบ
อ้อมมือตะนางเลยบ่
จ้า
ก็
อ้อมมือตะนาง เดี๋ยวเท่าไรจะพี่อ้อมไปบ่
ฮะ
ไล่จะพี่แล้วอ้อม
โบเล่อะไรพูดแล้วมาพี่
บ่แรงเถื่อมันก็บ่ได้ลายได้อนี่นะ
ไป
ไปตั้งไปลองเบิ่ง
กิ่งไปสะกิ่งไป ได้บ่
น่าสิย่อไปกิ้งอยู่
เพิ่นน่ะ มายกมาค่ะ
อยู่พี่เฮ้ยอยู่
เอามาจับ จับผม
แล้วจะสิย่อได้สักคนเดียว
มาสองคนสะเดี๋ยวจับคนเดียว ตั้งขึ้น
เดี๋ยวก่อน ตั้งทางไหน
ไปไปพวก ยังไงก็ได้
อ้อมมาพี่
ดึงไปหูหลัง
ถ้าอ้อมใส่แล้วก็ยังยับมายับไปอีก
ไป
กูแล้ว เดี๋ยวถ้าไปมันสิเกาะ เดี๋ยวเขากำลังตีมันสิเกาะกัน
วางหัวเด้อ
บ่หน้าต่ำกูเด้อันนี้ต่ำโพด เอาไก่ต่ำ
ฮะ
เดี๋ยวเอามาให้แล้วจ้ะ
เอาตาม เขาหอยเลยขาว
ไปชาเบิ้งยังมาพี่
เขาหอยในขาว ดึงไป ตอกใส่ขาวมัน
โอ้นะว่าทางอันนี้เนี่ยจะแค่พักกระตาดว่ะ
ฮะ เอาดีได้
ฮะ
แต่พอกระตายแล้วแต่นี่ไป
นะ
ว่าทางหัวของมันไกลโคเลยแค่พักกระตาดนี่นะ
เอาไปทางนี้พี่ยกไปยกขึ้น
ว่าทางหัวมันไกลป่าเลยจะแค่พักกระตาดเอ้าว่ะ
เอาแต่นี่ไปนี่ ทำมาพี่
นะ
อ้อมไปทางหน้าหันมาเลยประตูเลย
ไป เออ เพราะว่าทางหลังจะแค่พักกระตาดพี่น้องเลย
เป็นย่อลิ้นเนาะ ย่อกลับไปกลับมาอยู่
ใจเย็นจ้า
มันก็ได้เบาด้วย
ได้แล้วบ่ ตั้งขึ้น
ได้บ่
ตีนเตะเขา
เออมันสิ
ตอกทางนี้ก่อนมาตอกพี่ก่อน
ประตูนี่แหละ
บ่เจ้า เจ้ามาตอกเกาะไว้ก่อนหน่อยหนึ่งนี่ ตะปูเกาะไว้ก่อนแล้วจะไปแปลงทางนั้นดึงตีนใต้แบบ ก็ถบไว้หน่อยหนึ่งเพราะว่ามันลง
แล้วก็ขุดลงบ่แลนที่มันถึกดินนี่เนาะ
พูดลงก็ได้กับพังถมเลย
เพราะว่าบ่อยากให้มันอันนั้นนะพี่น้อง
ไก่กับบดุดออกก่อนสมมติว่า
เออ มันตึงกับปะเลย
กับป้า
ขากะลีเราไก่เทามะนี่เนาะ
ทางเทิงกับป้าเมียนหรือว่าอยากละอยากหาใส่ก็ได้นี่แหละ
คือบ่ใส่ก็ได้ตึงนะ
คันบ่บิน ใส่ก็ได้อยู่ดอก
เขาเรียกผลแล้วได้นี่
พอมันอยู่
เออต่อพอมันอยู่ก่อน
จับตีนลง
จับนี่ได้ครับ
เก็บออกนี่นะนิ้วนี่ ตอกล่องว่านี่ เก็บออกไปให้มันเข่งเนี่ย ให้เล็กมันเป็นงาน
ใหญ่หลายเท่า
มันจะตัวใหญ่นี่
นะ
เก็บไปเลย
โอเค
เก็บไป
ใช้เสียมได้เลย
เทียมเด้เทียมอยู่ข้างนอก
งัดมัน
เอาก่อนเฮ้ยเอ็งขุดก่อน
เพราะเราสิทุบลง
เออมันวิดพูดก็ได้
คิดบ่
วิด
หยกคิดบ่
เออ
เพราะอยากให้ตีมัน
บอกเขาดึงเอาดึงให้มันเล่าไป
ใส่ลง
เอาจ้ะมาดึงก็ดึงโอ้ยแหงหมักจำเบาดิ
หาไม้มัน
เออเอาไม้มางัดปองมันอยู่ทางในฮะ
หาไม้มันนี่เอาก็ได้ ให้งานได้เลย
เออมันวิด กายวิดอีก
ไปฮะ
งานได้เลย
มาได้ผู้เป็นนั่นนะคะผู้นะ ค่อย
มันต้องลายๆอันงัดเลย
เอาเจ้างัดอยู่ในพูดก็ได้
เอามา
งัดไปร่องมันนี่งัด
เอาก่อนทางนี้เข้ามา
เออ เด้อ
เพราะเอาไม้ใหญ่ผมก็ได้เอามาพี่
เอาตีนมันก่อนก็ได้ มันตีน เออเบิ้งมา นี่ไหนมา เออ
ไปงัดกับพี่
เออเบาๆ
ก็ยังหยุ่งท้องอยู่
บ่พี่
เอาเพียงตีนเด้อ
ไปสอดไปพี่ก่อน
เพียงไรได้เพียงไรมันสมุน งัดถอยนะจะไปก่อนไปก่อน
ดึงแล้วนะดีกว่า
ดึงนั้นงัดนี่งัดตานี่นี่ บ่แม่นตานี่ตานี่
มา
เออเบาๆอยู่เข้าไป ยับลงมา
ดูลง
เออ
ดูลงอีกก็ได้
ได้นี่ โอ้ยเล็กตะปูได้บัด ไปก่อน ปูหมดเลย ต้องขัดแห้งดอกงัดพอมันหิวไป
ไม่น้อย อะไร แค่นี้ นี่มันอะไรจัง
กะว่ามันเข่งเลยพ่อ
ทำไมตัวเป็นลำนะ ซ้ำคำซ้ำคำ
เพลงมันซ้ำเศร้าพี่น้องเลยเนาะ
เรียกซ้ำคำ
ซ้ำคำมันเป็นซ้ำเศร้าเด้
เด็กแล้วมันข่าวแดง มันห้อนนี่ ข่าวดึก
จำแล้ว จำมาได้หรือเปล่า
เออผักแท้ปล่อยเทวเห็ดกอกไก่
เห็นผักลีไป
ดึงตัวนี้ เบาๆเด้อ
ได้ตัวนี้บอก
เออ
ผักผักผัก
มันจะแงน ไปไปพุ่นไป
มาปีก ปีกอย่ามาติผ้าเนี่ย
ปีนก่อนเด้อ
อย่าไปเห็ดอย่าเห็ดเด้อผ้าเด้อ
ปีนก่อน
มาใส่ตัวใดนี่
เออวันนี้
เอานี่บอก
นี่ลองดูเลยเออ ตักลงตักลงอย่างนั้นตัก เออไปเป็นชีวิต เป็นชีวิต
ก็ทำเลย นี่ดีเด้อเด้อ
นี่นะ ไร พอ
คือผมเคยเห็นไก่น้อยรอดไปจะเกลือเลย ตะนาง
บ่รอด รอดก็ยังแล้วลูกแล้วเขามาหาแม่คือเขา
ไปตรงไหน
มีแต่แม่อยู่
แม่ครับบอกออกมาบินออก
บินแล้วก็หาไม้ใส่จะเล็กจะน้อยก็ได้เลย
หัวหัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
ปิดตัวนี้
มันแดดเนาะ
หัวแห้งอะไรจักโมงเขาเห็ดอีก2 โมง 2 โมงปลาย
6 โมงปลาย
เอาตะปูให้เลย
เดี๋ยว
ตอกตัวขังเลย
เอาตัวน้อยเด้อตะปู
นี่บ่ บินทันแล้วเที่ยว บินทันแล้ว เรียกกระตอกเรียกกระปูไม่ได้หาบ่เห็นเลย กำลังมุดชุ่ม
ไปตะพุ่นไป
ไปโซลาร์เซลล์
ตัวนี้คือน้อยแต่เฮ้ยตัวนี้นะ
ฮะ
น้อยแท้ตัวนี้
ได้
ไหนบ่
กูไปดึงเสาใหญ่กูก็ได้ ดึงเสาใหญ่ก่อน
ไม่ใช่ประตูวางไหนบ่
ตอนนี้แหละคือว่า
ไม่ใช่
ใส่กล้องก่อนพี่น้องเอ้ย ประตูทางหน้านี่แหละแหลมเพราะว่ามันคาห้องน้ำเด้
ประตูมาพี่ก็ได้
ผมไปเข่าทางกูเลยเข่าประตูกูประกอบกู
มันมีอันตัดยังว่าเอามาหนีบตัด
ดึงมาเรามา
เออเพราะว่าบ่เฮาบ่อยากตัดนางนะพี่น้อง
เออ
เข้าใช้ก็ได้ดอก
นี่ ตีนมันนี่มา ตีนมัน
เพราะว่า คันว่าสิเฮ็ดทางนี้พี่น้องมันใกล้กับห้องน้ำโพดทางเข้า
เออ เกี่ยวไป เกี่ยวไปเออ
ก็เลยว่าเฮ็ดทางใดก็ได้เพราะว่า
ขึ้นเด้อ
นางเฮามันกว้างอยู่
เราจะต้องเอาลักนี่
แต่ว่าข้างหลังพุ่นน่ะอยากประหยัดใส่อัน
เออใช่เลย ดึงตัวนี้ก่อน
ผักกาดตาดพี่น้อง
ดึงรักใหญ่ก่อน ดึงรักน้อย
เพราะว่ามันไกลเฮาแล้วเฮาย้านคนกลางคืน
ปะ เออตัวกลางหมด
นี่มาสอดใส่หูนี่บ่
เดี๋ยวจะพาเอากลาง
นี่บ่
พี่ เอ้ยเดี๋ยวขอมือเลย เออ เอามาโอ้ย
สอดเข้านี่บ่ฮู้นี่บ่
เออเดี๋ยวจะไป เดี๋ยวพอดึงตัวนี้ก่อน กลางก่อน มาอยู่ตัวนี้ นี่ตัวนี้
หูบางใหญ่นี่
เป็นแน่นแหละ
ออกว่าเอาลายๆเข้ามาเตียวพี่
บ่นี่นี่เป็นปู
ใครแต่ว่าบ่ว่าอาเทวเพิ่นอันนั้นพัก เวียกพี่น้องเอ้ย
แม่นจะได้คุ้มเห็ดให้มันแล้วใช่มื้อนี้เนาะ
โดย
ดึงหัวพี่บันนี้ปะ
จังได๋มื้ออื่นผัดมีเวียกแน่ลังเทื่อกะ
เอองัด
ญาติไผก็มีเวียกนั่นนี่หั้นนะ
เออ
<laughs>
สิรับกลับมาได้
ปะ เออตอกเอาก็ได้ดอก
ตอกแล้วแหละ ก็ได้
แต่ปูป้อมนะบ่มีกู
มาข้างปุ่นนี่มีนางไงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ค่อย ค่อยว่าแม่บ่ได้เลยตัดเฮ็ดประตูต่างหากค่อย
ตัดมาเงาบ่เลย
บ่ค่อยยันค่อยบ่อยากให้เฮ็ดทางนั้นมันใกล้แถวนั้นหั้นนะ
เออเอาทางนี้แล้วนี่
เอาว่างนี่ก็ได้นี่
ประตูทางเข้าในขึ้นนี่พี่น้อง
นี่อ้อมไปโลดเลยจากตัดเอาก็ได้นี่ตัดวางนี่ก็ได้
อะไรกับมั่งเอา
เออ
แล้วมั่งนางเอา
เอาอันนั้นหนีบมันก็
นี่มั่งกดเป็นกดลาย
เออ
กดแล้วก็มันก็ไหลออก
ก็รุดปุดๆเลย
มาเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้นี่
เขามีแนวแก้ไขขโมยอยู่ วิธีมาก ขโมยมันก็หู้ตามตัวนี้แหละ
เพราะว่าบ่อยากตัดนางพี่น้องเอ้ย
เอ้ยอย่าว่าลูกเห็นอะไรจะกินนมนะ มีแต่ตอกไปซะก่อนเนาะ
โดย
ขึ้นแล้วลูกค่อยขึ้นออกแล้ว
อันนี้อ่ะ
ขึ้นออกแล้วนมนะ
เอาค้างไก่ทางใน
ไก่เที่ยว
ไก่น้อย
หลังเที่ยว
เบิ่งกล้องก่อนพี่น้องยังบ่เห็นมันต่ำเลย
มันยายมันออกมาได้แม่เข้าน้ำจ้ะ แม่เข้าน้ำจ้ะ อันนี้ ไปอยู่น้ำเที่ยวหันแล้ว
คันว่าแบตบ่เพิ่นมีดับแล้วแปลว่าแบตเบิดเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
พี่ออกทางหลังพี่ออก เอาออกแค่ออกไปลิ้นน้ำเอื้อยไป
<laughs> คันว่าเบิดส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละเนาะ
ไปลิ้นน้ำน้องปะ
จำเลยบ่สำนันบ่ มั่งบ่
ลิ้นน้ำเอื้อยผู้ไว้ โลดเข้ามายัง มาทำไม โลดมาโลด
เอามา ตะปูตะปู
แบต6%ในแรมน้อยเอ้ย
ฮะ
แบต6%ของข่อยนะ
จักนาทีเลยจ้ะ
ฮะ บ่ ตัดดิ
ตัด
ฮะ
ตัด
พูดนั่งลงเนาะ
โอ้เป็นไงดอก เออได้ได้ได้ สอดเข้าตัวนี้นะ พอดีเต็มเลยนี่
เห็ดเหียเก็บอันนี้ค่ะ
งัด งัดพี่เกา
บ่ปากเด้อล่ะเด้อไก่กล่องพี่เด้อ
งัดพี่เกา บ่งัดตัวนี้
ฮะ
เอาตัวนี้ตอกเลยบ่ ตอกเลยดิพี่งัด
เดี๋ยวอย่าลิ้นนั่นเด้อ ลงมาจาก
มึงไหลมาไหลมาเรื่อยๆเออ ไหลมาเออให้มัน ให้บอยมันดันกับร่องไม้เด้อ
เออให้มัน
ให้มันดันกับสังกะสีค่ะพ่อ
ระหว่างกลาง
ประจำแล้ว
ทางนี้มันดึงค่ะดึง
อ่ะอย่ามัน
ดึง
นี่เอาเขาตอกตัวนี้ก่อนเขาจังแปลง ตอกตีนตัว ตีน
เสร็จแล้วจะเห็นหรือเปล่า
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้บ่มีก็สิได้ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย
เร็วเทวเบิ่งในลูก ลูกจะสิออกบ่ฮะ
ฮะ เดี๋ยว
ทับแล้วลูกสิทับ
ทานทางไกลน้อยไว้แล้ว
อันนี้
นะเดียวออกเดียวเข่าเนี่ยเบิ่ง เบิ่ง ต่อมาทำ
เดี๋ยวเขาออกไปอีกเลยเข้าไปอีกเลย
เดี๋ยวมันลงเลย
เออไปแหละ
ไก่น้อย
ไก่น้อยนี่ตัวนี้นี่ตัวนี้
ใส่เที่ยวอยู่ใส่นอ
เออ
จับมือจับมือ
เออ
เอ๊ะไก่น้อยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอย่าออกไปลูกอย่าออกไป ได้ไง กันมากเลย
นี่มากเลย
มากมากมากอยู่ในสิ
เพื่อบ่อื่นก็บ่เฮ็ด
ปืนว่ายังตอก
อันนี้
การแนวนี้แล้วนี่ ออกมาเที่ยวออกมาออกมาแม่มึงออกมาเก็บเครื่องออกมาเลย
ทำแล้วพี่น้องเลย พอมีกระซิเมื่อมันไกลแน่พี่น้องเลย ไปเศร้าเนาะ
เช้ามาแต่เช้าได้ ก็ได้ผัดไก่อันผูกแขน ออกมาเทศทางนั้น
มาแต่ผูกแขนไปเห็นในหนึ่งเนาะ
ตัวนี้เขาจำตัวนี้บ่
นะ
ตะนางจำนี่บ่หรือว่าอ้อมไปผูก
อ้อมพูดเลยก็ได้
โอ้มันอ้อมบ่ได้
บ่ได้บอก
บอกคันอ้อมต้องอ้อมไปตัดออกแล้วไปอ้อมทุลังพุ่นแหละ
เออตัดออก อ้อมฮอตนี่เพราะว่านี่มันมี
มีแต่ม่างแล้วก็ไม้ออก
นางเลยเด้
เดี๋ยวที่ได้ตัด
อันนี้เขามาแอมข้างในเอาก็ได้ตัวนี้นะ
แล้วเลยพี่น้องเอ้ยแอมคอกไก่กับทั้งข้าง
ออกมาลูกออกมา
มีแต่ทั้งหลังที่ใช้ผักกระจาดทั้งนะ
ดึงก้อนเข้าไปอยู่บ่ลูก
มันค่ำเลยพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าสิพากันหยุดก่อนพี่น้องเอ้ยสิไหว้ตะนางก่อน โอ้
โดยสบายดีเด้
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีไอเทล
อ
ว้ายเมียนคอนตี ที่ได้ขอจบคลิปก่อนพี่น้องเด้อวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ